iPhone SE สองพันยี่สิบ นะครับ ลูกค้าแจ้งมาว่านะครับทำเครื่องตกหล่นมาปุ่มโฮมไม่สามารถใช้งานได้นะครับ กดตรงนี้นะครับไม่ตอบสนองนะครับ กดนะครับไม่ตอบสนอง สแกนลายนิ้วมือไม่ได้นะครับ อันนี้นะครับ สวัสดีครับ ก็วันนี้นะครับผมช่างเบียร์นะครับร้าน IDO Mobile Service วันนี้เรามาดูกันนะครับอีกหนึ่งอาการเครื่องตัวนี้นะครับเป็น iPhone SE สองพันยี่สิบ นะครับ ลูกค้าแจ้งมาว่านะครับทำเครื่องตกหล่นมาปุ่มโฮมไม่สามารถใช้งานได้นะครับ กดตรงนี้นะครับไม่ตอบสนองนะครับ กดนะครับไม่ตอบสนอง สแกนลายนิ้วมือไม่ได้นะครับ อันนี้นะครับกดเพื่อเข้าหน้าเมนูกดไม่ได้นะครับ ต้องใช้ปุ่ม Assist Touch แทนนะครับ ลองดูฟังก์ชันสแกนลายนิ้วมือกันนะครับ เนี่ยนะครับขึ้นว่าไม่สำเร็จนะครับ อาการนี้ก็ต้องลองแกะเช็คดูนะครับ ว่าเกิดจากตัวปุ่มโฮมที่เสีย ไอ ซี ที่ตัวปุ่มโฮมหรือเกิดจากแพรหลังจอ หรือเป็นที่ตัวเมนบอร์ดนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันระหว่างในการทำนะครับ ครับก็เครื่องนี้นะครับทางร้านก็จัดการตัวเครื่องให้เรียบร้อยแล้วนะครับก็ตอนนี้ตัวเครื่องนะครับกดปุ่มโฮมนะครับตอบสนองแล้วนะก็คือกดดังตึกๆแล้วนะครับ อ่าสแกนลายนิ้วมือได้แล้วนะครับ อันนี้นะครับสแกนได้แล้วนะครับ อ่า กดลองกดออกดูนะครับจากหน้า อ่าเนี่ยนะครับออกหน้าโฮม กดตอบได้แล้วนะครับกดเข้าหน้าโฮมได้แล้วนะครับอ่าเดี๋ยวเรามาดูฟังก์ชันพื้นฐานกันนะครับ อ่า Wi-Fi เจอนะครับ บลูทูธนะครับเจออยู่นะครับ ระบบเสียง อ่าได้นะครับสัญญาณมีนะครับ ลดเสียงเพิ่มเสียงนะครับได้ตามปกตินะครับ อ่าก็อ่าเดี๋ยวดูกล้องหลังอีกหน่อยหนึ่งกันนะครับกล้องหลังนะครับใช้งานได้นะครับ ก็ถ้าลูกค้านะครับมีอาการลักษณะประมาณนี้นะครับเครื่องไม่เคยแกะมานะครับปุ่มโฮมไม่มีรอยแตกปุ่มโฮมไม่เคยเปลี่ยนมามีโอกาสซ่อมปุ่มโฮมเดิมได้นะครับหรือว่าแก้ไขในส่วนของปุ่มโฮมให้ใช้งานได้อยู่นะครับเครื่องนี้ก็เกิดจากตัวแพรหลังจอนะครับมีปัญหาอาจจะเกิดจากการตกการกระแทกมานะครับอ่าก็ถ้าลูกค้าสนใจก็ติดต่อทางร้านได้เลยร้าน IDO Mobile Service นะครับเบอร์ติดต่อ ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง สาม สาม สี่ สี่ ห้า ศูนย์ อ่าผมช่างเบียร์นะครับยังไงฝากลูกค้านะครับกดติดตามกดถูกใจช่อง YouTube เพจ Instagram และ TikTok ด้วยนะครับอ่าวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ โอเค